สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับเซียวจับอิดนึ้งอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็ จะเป็นประเด็นต่อจากเมื่อวานนะที่พูดถึง เทรดให้ได้แบบ Mark Minervini นะครับ ตอนนี้ว่าด้วยการระบุจุดเข้าซื้อแบบ Minervini นะก็คือว่า เป็นเรื่องของการหาหุ้นและการจุดซื้อหุ้นแหละครับซึ่งน่าจะเป็นประเด็นที่ส่วนใหญ่เขาพวกเราสนใจกันนะ เริ่มต้นจาก เขาหาหุ้นได้ยังไงครับเริ่มต้นเขาหาอะไรก่อนพื้นฐานกับเทคนิคเขาเริ่มต้นจากยังไงก่อนนะ พี่มาร์คบอกว่าแกจะสแกนหุ้นก่อนครับสแกนหาหุ้นที่ มันมีกราฟสวยก่อน ยืนแข็งกว่า ทั่วไป ยืนแข็งกว่า หุ้นทั้งตลาดคือเนี่ยก็บอกว่าเนี่ย ยืนอยู่ในกลุ่ม 2% ของผู้นำตลาดครับ แม้ว่าหุ้นตัวนั้นนะ พื้นฐานยังไม่ชัดเจนนะ แต่ว่ามันยืนดีกว่าตลาดโดยเฉลี่ยนี่แกก็เอานะฮะ แสดงว่าแกเน้นกราฟก่อนพื้นฐานนะครับ แต่ไม่เสี่ยงกับหุ้นเน่าๆราคาต่ำๆนะคือเนี่ย ต่ำกว่า12 บาทและ12 เหรียญเนี่ยจะไม่เล่นเลยแต่แกจะซื้อตั้งแต่20 เหรียญขึ้นไปนะ นี่คือพื้นฐานกันเลยนะ สแกนหุ้นที่มีทรง ดีกว่าตลาดก่อนอันดับแรกนะ ต่อมาก็คือแกก็ เอาไปคุยเรื่องพื้นฐานครับ หาพื้นฐานว่า มันมี story มีอะไรน่าสนใจบ้างก็ใช้หลักการ SEPA แกนะเนี่ย เรื่องของ EPS เรื่องของ อะไรเนี่ย อะไร บทวิเคราะห์ใช่ไหมที่ว่ามีการปรับสูงขึ้นนะ มีโมเดลธุรกิจที่น่าตื่นเต้น เนี่ยต่างๆนานานะ มีการเติบโตอะไรแกก็ซื้อช่วงนี้ครับพยายามหาหุ้นที่อยู่ในโซนเนี้ย ก็ซื้อไปครับนี่เป็นหลักการ SEPA นะซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดมากมายนะ ก็เป็นแค่นี้แกก็ดูกราฟก่อนแล้วก็ดูพื้นฐานครับ กราฟแกสแกนยังครับแกก็เนี่ย แกก็เขียนว่าแกมี trend template แกครับคือเนี่ย search ว่า ราคาอยู่เหนือเส้น150วันนะ และเส้น150วันก็อยู่เหนือ200วันครับนะฮะ อันดับแรกนะราคาอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย150วันนะ แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ย150วันเนี่ยอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะฮะ แล้วก็ต่อมาคือ เส้น200วันนี้ต้องเฉียงขึ้นนะ เฉียงขึ้น trending up for least one month คือเฉียงขึ้นในช่วงเวลาอย่างน้อย1เดือนครับ โดยที่เส้นค่าเฉลี่ย50วันนะยังวิ่งอยู่เหนือ150วันแล้วก็200วันด้วยครับเนี่ยแกใช้เส้น50วัน หรือ10 week นะซึ่งถ้าเปลี่ยนเป็น week ปั๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นไอเดียของปู่โอนิลทันทีเลยนะฮะ ส่วน30 week นี่ก็เป็นไอเดียของสแตนวินสตีนนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูรูปข้างล่างนะจะเห็นรายละเอียด นะ และก็ดูอีกด้วยว่า ราคาในปัจจุบันเนี่ยอยู่สูงกว่าระดับต่ำสุดในรอบปีนะ 30% ฮะ นี่นะ และก็ ราคา ของหุ้นตัวนั้นต้องอยู่ ในโซนของ 25% จาก ระดับสูงสุดในรอบปีฮะนี่ ดูเด่นนะ คือราคามันก็เกือบทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบปีนะอาจจะอยู่เหนือกว่าหรืออยู่ใต้ก็ได้นะ ได้หมดเลย ข้อ 8 คือค่า relative strength ที่ดูจากได้จาก เป็น Investor Business Daily นะอยู่ที่ เกิน 70 ขึ้นไปครับ ระหว่าง 80 ถึง 90 ได้ยิ่งดีเลยเนี่ยนะ ในเรื่องของ stage นะแกจะเน้น stage 2นะเนี่ยที่เป็นช่วงขาขึ้นครับ ขาขึ้นรอบใหญ่นะแกเน้นซื้อช่วงนี้เท่านั้นครับ ก็ซึ่ง stage 2ก็คือนี่แหละครับราคาอยู่เหนือเส้น 50 วัน เส้น 50 วันอยู่เหนือ 150 วัน และ 150 วันอยู่เหนือ 200 วัน โดยที่ทั้งหมดเลยวิ่งเฉียงขึ้นครับเนี่ยข้อ 4 ข้อเดียวเลย ซึ่งถ้ามันเป็น stage 2แล้วมันก็ต้องอยู่เหนือกว่าระดับ จุดสูงสุดและจุดต่ำสุดในรอบปีแล้วครับเนี่ย stage 2นะเป็นขาขึ้นเรียบร้อยแล้ว จุดซื้อของแกก็จะเป็นเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นกลางเทรนฮะตอนช่วงนี้แหละจะเป็นการทำฐานราคาประเภทเข้าเป็น Handle VCP ต่างๆนานามากมายครับ ซึ่งไอเดียนี้ผมได้เขียนไว้ในหนังสือหุ้นขาขึ้นรอบใหญ่ไปแล้ว stage 2ไว้เงี้ยเป็นนี้ stage 2เนี่ย ย่อลงมา stage 1แล้วก็ stage 2ไปใหม่ครับ แกซื้อระหว่างช่วงนี้ระหว่าง stage 2เนี่ยครับ นี่คือลักษณะ VCP ที่แกต้องการนะ จุดซื้อแกคือราคาต้องมีการ consolidation คือบีบตัวครับ หรือพักตัวเพื่อซับแรงขาย หรือว่าพักตัวระหว่างขาขึ้นครับเนี่ย ถ้ามองเป็น mark up ก็เป็นพักตัวระหว่างขาขึ้นครับ ถ้าเป็น price pattern ก็จะมีพวกของนั่นแหละ continuation pattern ครับเนี่ย ตรงนี้ ที่แกชอบมากก็เป็น VCP ครับ ก็คิดขึ้นมาเอง จากการสังเกตนะ ก็คือมันก็เป็นการ adapt จาก Cup with Handle ครับ ถ้าราคามันไม่วิ่งเลย คือมันขยักแล้วต้องวิ่งเลยถ้า handle ใช่ไหมครับ handle ใช่ไหมแต่ว่าถ้าราคามันทำ handle หลายขยักก็กลายเป็น VCP ไป <laughs> เนี่ยผมเดาอันนี้นะ ผมตีความนี้นะ ซึ่งมันก็ติมีไอเดียมาจากที่แกบอกว่านะ เอามาจาก sheet with handle วันนี้ฮะ นี่คือจุดซื้อที่แกลงไว้ในเว็บไซต์แกนะแกบอกตรงนี้ราคา ทำ VCP แล้วก็ดีดขึ้นไปได้พร้อม volume สูงโดดเด่นนะ แกก็ซื้อตรงนี้ อันนี้เหมือนกันครับ ราคา VCP อันนี้ก็เชิงสะสมในกรอบลงวันนั้นแล้วก็ พอ volume เข้าก็ซื้อตรงนี้ แบบนี้ดีกว่าชัดเจนครับ VCP เนี่ย ก็ออกไปทาง cup with handle กันนะ cup handle แล้วก็ข้ามได้ก็ซื้อครับ อันเนี้ย ราคาแกว่งในกรอบครับแล้วก็ข้ามทำ all time high แกก็ซื้อครับ นะ volume มาช่วงนี้เลยช่วงที่ราคามัน บีบตัว volume ลดลงครับแต่พอราคา breakout ปั๊บ volume มาแล้วครับแกก็ซื้อตรงเนี้ย นี่เป็นตัวอย่างครับ นะฮะ ทำเป็นเหมือนถ้วยเหมือนกันนะถ้วยแล้วก็พอยืนยันขาขึ้นได้ก็ซื้อตรงเนี้ย นี่เป็นลักษณะการวิ่งขึ้นแบบ อะไรนะเรียกว่าเป็นเทนนิสครับ วิ่งทุบวิ่งทุบวิ่งทุบขึ้นไปเรื่อยๆครับ นี่แกซื้อจุดซื้อแกก็ออกไปทาง cup with handle มันนะ cup handle แต่ก็ มันเป็นการย่ำ ขึ้นไปย่ำที่ระดับ all time high ครับแล้วไม่ไปต่อนะแล้วก็ย่อๆลงมาแล้วก็ดีดขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ all time high ก็ซื้อตรงนี้ อันนี้เหมือนกันครับ all time high นะ false breakout ตรงนี้ ก็กลายเป็น handle ไป พอราคาย่ำแล้วไปต่อได้ก็ซื้อตรงนี้ฮะ อันนี้ all time high เหมือนกันเนาะ ชนปั๊บ พอทะลุทำ all time high ได้ก็ซื้อครับตรงนี้ ในช่วงของการเด้งจากเส้นค่าเฉลี่ยครับแกซื้อยังไงครับราคาทำ new high นี่ได้ก็ซื้อครับ อันนี้ยืนยันขาขึ้นได้ก็ซื้อตรงนี้ราคา all time high เหมือนกันนะ ซื้อ all time high นะเนี่ยแกเนี่ยระดับนี้ all time high ได้เลยนะ นี่เป็นลักษณะหุ้นนำตลาดนะครับนะ พอ ดัชนี NASDAQ นี่มันร่วงนะแต่ว่าหุ้นตัวนี้ดีดทำ new high ได้เลยนะ ก็กลายเป็นหุ้นที่แข็งกว่า Apple นะ Apple นะใช่ละ Apple VCP ครับติด Cup with Handle ครับ ที่แกใช้บ่อยนะเนี่ย Cup with Handle จะว่าไปมันก็คล้ายกับ Double Bottom เหมือนกันนะว่าไหม ทรงนี้ ปืดปืดปืดไป ถึงกันนั้นนะมันก็มีแบบที่แก ต้อง stop loss นะฮะ คือเนี่ย แกซื้อไปแล้วใช่ไหมครับ ข้ามฐานราคาไม่ได้แล้วพอราคาวิ่งบวกถึงระดับหนึ่งนะ 10% ขึ้นไปครับแกจะยกคือตอนแกซื้อตอนนี้ปั๊บแกให้ตัดขาดทุนตรงนี้ใช่ไหม พอราคามันวิ่งดีแล้วแกยก stop loss ขึ้นมาตรงที่ต้นทุนแกครับเนี่ยตรงนี้นะระดับนี้เลย เพื่อที่จะ การันตีว่าถ้าหุ้นตัวนี้มัน มันไม่ไปต่อนะมันร่วงลงมาให้ขาดทุนแกขายทิ้งเลยครับเห็นไหมครับ เนี่ย พอราคาทะลุระดับ ที่แก ยกขึ้นมาที่ต้นทุนนะแกขายครึ่งหนึ่งก่อน แม้จะเป็นการเขย่าก็ตามนะแกก็ขายครับแกไม่มีการแบบ อะไรนะรอดูก่อนหลุดขายครึ่งหนึ่งก่อน จากนั้นราคาดีดไปแกก็เหลือครึ่งหนึ่งไว้ลุ้นครับแต่ว่า เมื่อมันไปต่อไม่ได้ครับพอหลุดอีกทีนึงแกก็ขายทิ้งไปเลยครับ ซึ่งมันก็เป็นลักษณะการจบรอบพอดี ดังนั้น หุ้นตัวนี้แกก็ไม่เสียหายมากนะเพราะว่า เสียหายแค่ อาจจะเป็นแค่ค่าคอมมิชชั่นอย่างเดียวครับเนี่ยลักษณะการเทรดแบบหัวหมอครับคนฉลาดเราเนี่ยฮะ นี่เช่นกันครับซื้อตรงนี้ครับเหมือนราคาทำ cup with handle ซื้อปั๊บตรงเนี้ย เมื่อราคาไม่ไปต่อนะจริงๆเนี่ยแกยกพอราคาวิ่งวันนี้นะกำไรแล้วนะ แกก็ยกจาก stop loss จากล่างนั้นมาอยู่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมถ้าราคาหลุดปั๊บเนี่ยขายครึ่งหนึ่งก่อน พอจากนั้น เมื่อราคาหลุดเส้นค่าเฉลี่ย50วันขายทิ้งเลยครับขายที่เหลือหมดเลยขาย2ครั้งนะครั้งแรกครึ่งหนึ่งเมื่อราคา หลุดระดับทุนต้นทุนมาแล้วก็หลุดเส้น50วันก็ขายทิ้งครับนี่เป็นหลักการ หนีตายนะหนีตายอันนี้แกขาดทุน 3.4.54% นะเห็นไหมครับ คือสูตรที่แกใช้ก็ไม่ได้ว่าจะเป๊ะทุกตัวนะแต่ว่าอย่างน้อยถ้าขาดทุนแกก็ไม่เสียหายเยอะครับเนี่ย นี่ก็รูปเก่า เนี่ย ซื้อครับเนี่ย cup with handle ครับซื้อตรงนี้ครับพอราคาวิ่งแรงปั๊บนี่ฮะ แกก็ยกระดับ stop loss มาวางนี่เลยเห็นไหมครับ จากนั้น เมื่อราคาย่อลงมาครับแล้วก็ยืนไม่อยู่แกขายหมดเลยครับ คือแกขายสองจุดนะ ราคาหลุด ต้นทุนครึ่งหนึ่งหลุดเส้น50วันครึ่งหนึ่งครับจบครับ ตัวนี้ขาดทุน 2.79% ครับนี่คือลักษณะ ที่เป็นเรื่อง ประสบการณ์จริงครับ คือคนส่วนใหญ่จะบอกแค่แนวทางที่แกชนะครับ นึกภาพออกไหม แต่ไม่มีใครที่จะนำเสนอในส่วนที่แกต้องตัดขาดทุนฮะ ผมว่าผมเป็นคนเดียวแหละที่ทำเรื่องนี้ให้ท่านดูนะท่านก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ครับว่า คือผมเป็นนักเทรดนะครับผมก็ รู้โลกแห่งความจริงของการเทรดว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่มันสวยงามตลอดครับมันมีทั้ง ด้านที่ซื้อได้กำไรเลยนะและก็ด้านที่ซื้อแล้วขาดทุน ดังนั้นเราก็ไม่ควรที่จะนำเสนอด้านสวยงามให้กับทุกคนได้ดูเราต้องบอกด้านที่ไม่สวยงามด้วยว่ามันยังไง ถ้าเจออุปสรรคเราจะ ทำการคือจะบริหารจัดการอย่างจะขายตอนไหนนี่แหละครับตรงนี้แหละครับที่สำคัญที่ผมคิดว่า ไม่มีใครเคยบอกคุณเลยเรื่องนี้นะ ผมว่าคุณโชคดีแล้ว คุณโชคดีแล้วล่ะที่ได้ดูคลิปนี้นะ ก็สุดท้ายนะ หนังสือผมนะใครสนใจนะครับก็มีขายที่ เพจเซียวบุ๊กนะครับติดต่อไปได้นะอีบุ๊กก็มีขายที่เว็บเมมมาร์เก็ตนะฮะ สนใจก็เข้าไป เยี่ยมชมแล้วก็สอบถามได้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและก็สนับสนุนผลงานนะครับขอบคุณมากครับ